สวัสดีค่ะทุกคนกิ่งนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามช้างอารีนากันอีกเช่นเคย ก็วันนี้พาทุกคนนะคะ มาดูงานปีใหม่ที่บุรีรัมย์ก็เป็นยุคโควิดอะเนาะสองพันยี่สิบ
Okay.
ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยยิ่งใหญ่เท่าไหร่ เพราะเขาก็ safe safe กันอันนี้ก็พามาเดินดูงานเฉยๆดูแสงสีเสียงนะคะ ตอนนี้ก็มีคนมาเล่น folk song อยู่ปีที่แล้วอ่ะกิ่งอ่ะอัดคลิปตอนตอนอยู่คาสเซิลให้ดูเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้นะถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศแบบ หนาวมากเย็นมากแต่ก็แบบไปนั่งจิบนมร้อนๆอ่ะได้ feel อ่ะเออนั่นแหละเอาเป็นว่าวันนี้จะพาทุกคนอ่ะไปเดินดู ต่างๆนานา <laughs> แสงต่างๆนานาแล้วก็ร้านอาหารอะไรอย่างงี้แล้วแต่ที่เราจะเดินไหวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันเลย ก็ตอนนี้นะคะเมื่อกี้เราก็ตรวจกระเป๋าไปแล้วนี่ก็จะมาวัดอุณหภูมิร่างกาย
ค่ะ ได้ค่ะ
เมื่อกี้นะคะทุกคนเราก็ได้วัดอุณหภูมิแล้วก็ลงชื่อเช็คอิน แล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ไปแล้ว ก็คืออยู่นี่เขาตรวจเข้มนะทุกคนใครจะเข้ามาก็คือต้องผ่านด่านนี้นะคะก็ด่านใหญ่อยู่นะ แต่ว่า ก็เขาต้องเข้มงวดเนาะในเรื่องของ ความปลอดภัย ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ยืนให้ถ่ายรูปให้ยืนถ่ายรูปอะไรอย่างนี้แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น นกฟลามิงโก้นะคะ <laughs> เป็นนกกระยาง มันมีเส้นบางๆกั้นๆอยู่อ่ะอย่างนั่นแหละใครรู้ว่านกอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดู อย่างอื่นอีกเดี๋ยวเก็บไฮไลท์มาฝากด้วย นะคะก็ได้เห็นไฮไลท์ไปแล้วนะก็คือคนเยอะมากเอาจริงๆอ่ะก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่เขาก็ยืนห่างๆกัน ก็เป็นระยะอยู่นะคนไม่เยอะเหมือนแบบปีกันก่อนอะไรอย่างงี้นี่เราก็มาเดินมาแล้วก็เจอช้างนะคะก็ช้างใช่สนับสนุนโดยช้างก็คือเอาวางไว้หน้าแบบหน้าหน้าปราสาทเลยหน้าสนามเลยอะตรงกลางด้วย ก็น่าจะรู้ว่าใครเป็นสปอนเซอร์ <laughs> ว่าเข้าได้นะคะ <laughs> หาสปอนเซอร์ปะแล้วก็ตรงนั้นจะมีอุโมงค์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 ไฟ ปะเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะถ่ายรูปเป็นไง ทุกคนแล้วก็มาอยู่ในอุโมงค์แล้วนะแต่ก็เข้ามามันแบบตาลายๆนิดนึงอ่ะแบบปุ๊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 บอ่ะ งงไหม โอเคงง งงต่อไป ก็คือนี่แหละ ถ้าอยากถ่ายรูปก็ลองลองถ่ายดูเดี๋ยวเราลองก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาเจอกันว่าจะถ่ายได้ไหม
Two thousand years later.
นะคะทุกคนเราก็ออกมาจากอุโมงค์ไฟฟ้าแล้วนะคะ เพราะว่าเราถ่ายรูปไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะเราเลยไม่ได้แปะรูปให้ดูนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
Okay.
พูดได้ มันไม่ได้ ก็ตรงนี้จะเป็นแบบดอกไม้นะคะ ใครชอบดอกไม้แบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้ก็ก็ถ่ายรูปเล่นได้นะ นี่เราถ่ายก็คือแบบสวยมาก เขาเรียกว่าดอกไม้นะเขาไม่ได้เรียกว่าอะไร <laughs> ก็รู้ๆกันแหละก็ไม่รู้ไม่กล้าพูดอ่ะไม่รู้ว่าพูดได้ไหมอ่ะ เออ แล้วก็เขามีแข่งวอลเลย์ด้วยนะบอกก่อนวอลเลย์ เอาจริงอ่ะก็คือเนี่ยเล่นวอลเลย์เก่งมาก <laughs> ไม่มีใครเชื่อเหรอแต่ล่าสุดเนี่ยก็คือแพ้โคตรเยอะอ่ะไปเล่นกีฬาสีโรงเรียนอ่ะ อย่าให้พูดไปยืนขายขำไปยืนหัวเราะจนแบบโอ๊ยกูรำคาญตัวเองแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเราก็พาเดินทั่วหมดแล้วนะแต่เราลืมแวะไปตรงว่าวอ่ะก็คือไม่เป็นไรหรอกเนาะ ใครมาก็ คอมเมนต์ได้นะคะว่าปีนี้เขาจัดเป็นยังไงบ้างก็ให้กำลังใจคนจัดด้วยเนาะอะไรประมาณนี้ นี่แสงก็อยู่ตรงต้นไม้ต้นไม้เรืองแสงอะคิดดูเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ใบไม้ดอกไม้เรียกดอกดอกเรียกดอกดีกว่าหรือใบดีวะ <laughs> ส่วนมากเขาเรียกใบวะ <laughs> เออแต่เรืองแสงเรืองแสง หาหาดูยากนะเรืองแสงอ่ะปกติเขียวเขียวเขียวแบบเขียวขจีอะไรอย่างงี้วะ นี่ก็ ก็ถ่ายรูปได้ทุกคนน้ำพุยังมีอ่ะคิดดูอันนี้มีอยู่แล้ว นี่ก็ ส่วนมากเขาก็มาถ่ายรูปกันแล้วก็มานั่งเล่นกับครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย ใช่ ปะไปดูอินเสิร์ตกันได้เลยเข้าไป ตรงนั้นกันเถอะ ก็ ก็คือ เราต้องตรวจอีกครั้งนะคะทุกคนก่อนที่จะเข้ามา ในสตรีทฟู้ด อยากร้องเพลงอ่ะเอาจริงถ้าถ้าไม่ติดว่าต้องมาอัดคลิปให้ดูอ่ะนี่ขึ้นไปร้องเพลงแล้วนะ เพราะว่านี่ <laughs> คิวโฮอ่ะ ไม่ก็ให้ร้องเพลงได้นะเอาจริงอ่ะร้องได้แต่จะร้องในท่อนเดียวๆร้องไม่จบสักเพลง มาอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศในงานนะคะทุกคน ก็มีร้านอาหารเยอะแยะใช่
สตรีทฟู้ดนะครับ
ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าเราจะกินอะไรเดี๋ยวอัดอินเสิร์ตมาให้นะคะทุกคนแต่อาจจะไม่ครบทุกร้านนะเยอะโพด <laughs> ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาแวะซื้อเฉาก๊วย เราคอแห้งพูดเยอะพูดมากเออ นั่นแหละก็มาแวะซื้อเฉาก๊วยกินก่อน จะได้สดชื่นทุกคนก็เป็นอุ้ยรู้งานรู้งานนี่นะคะทุกคนก็เป็นเฉาก๊วยเอ้ย <laughs> ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ ก็เป็นก๋วยจั๊บนะคะทุกคนน่ากินมากอากาศหนาวๆอย่างนี้ก็เหมาะเหมาะ
ก่อนจะไปเปิดพี เอ
ซดน้ำก่อน ซื้อร้าน สามพีก๋วยจั๊บนะ
โหลดเพลงใส่ผิดหัว
ก็ขอตัวไปกินก่อนแล้วเรามาเจอกันอีกที แล้วก็กินก๋วยจั๊บไปหมดเรียบร้อยแล้วแล้วนี่ก็คือ บาร์บีคิวนะคะที่นี่นะคะบาร์บีคิวไฮสกายลู เฮ้ยบาร์บีคิวไฮสกูมาเดี๋ยวเราไป Castle กันเดี๋ยวพาไปดูว่าสวยแค่ไหนแต่บรรยากาศดีเหมือนกันนะ Castle อ่ะตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ Castle แล้วนะคะแล้วก็คือเขา ปิดหมดแล้วเราอ่ะจะพาทุกคนมาเดินดูเฉยเนาะเอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่า ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่วันที่หนึ่งวันที่สี่วันที่สาม <laughs> ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเออเดี๋ยวทิ้งวันไว้ให้โอเค ก็งานจะจัดถึงวันนี้นะคะทุกคนร้านอาหารก็จะมีเพียบตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสี่สิบแล้ว ที่ทุกคนนะคะได้เห็นอินเสิร์ตร้านข้างๆไปแล้วเนาะ แต่ก็ขี้เกียจค่ะไม่ต้องไม่ต้องถือว่าทำไมอัดน้อยแต่ก็ขี้เกียจจริงๆเออ ใครอยากเห็นเพิ่มก็มาดูอยู่ที่สนามช้างอารีนานะคะ ไม่ต้องโทษแล้วนะโทษจากกล้องนะโอเค นี่ปีที่แล้วอ่ะจะมีเต็นท์แบบสีสีหลักสีหลักสีอ่ะกางอยู่นี่เต็มเลย ไอตอนเนี้ย ซื้อบาร์บีคิวมายังไม่ได้กินเลย ดูเดี๋ยวเราชิมก่อน ร้านก็เป็นร้านนั้นนะมามาเดินมาเรื่อยๆเดี๋ยว เอามะเขือเทศกับผักออกกัน <laughs> ก็จะได้กินได้ ชีวิตฉัน มา ดู อร่อย มาดูดาวมาดูดาว นี่ เดี๋ยวอาจจะเสิร์ชให้ดูแล้วก็ข้างๆก็จะมีไฟด้วย สวยสวยสวย นี้นะคะทุกคนเราก็พาทุกคนนะคะมาทัวร์งานปีใหม่ที่บุรีรัมย์หมดเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงวันเขาดาวน์เราอาจจะมีอีกคลิปนะประมาณนี้ อันนี้ก็ มาพามาดูงานไว้ก่อนเนาะเผื่อแบบใครเล็งที่ไหนไว้ได้จัดแผนถูกอะไรประมาณนี้ แล้วก็สำหรับปีใหม่ครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้เที่ยวอย่างแบบ ระมัดระวังระมัดระวัง ระมัดระวังนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราและ คนรอบข้างเนาะ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ
Okay.
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนเผื่อจะแจ้งเตือนมาอย่างนี้ จะได้ดูทันดูเร็วๆอะไรประมาณนั้น แล้วก็ฝากไปกดไลค์แฟนเพจ Ging Story ด้วยนะคะ ก็ ทำไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ไปก่อนดึกแล้วแม่ตาม